สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจของวันที่นะครับของวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮานอยเฉพาะกิจก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับออกเวลา สี่โมงเย็นนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากติดตามด้วยนะครับเอาก่อนจะไปดูเลขก็ออกมาขายของก่อนนะครับประมาณนี้นะครับ วันนี้จะมานำเสนอขายอะไรมาดูสิ เก้าอี้มหัศจรรย์คุณตาแสวงนะครับอืม นี่มหัศจรรย์คุณตาแสวงนะครับมีห้าสีสีแดงสีดั้งเดิมสีดำสีขาวสีเขียวสีน้ำเงินนะครับ จำหน่ายมาสามสิบเอ็ดปีแล้วนะของแท้นะครับแค่ร้านนี้เท่านั้นนะครับแถมฟรีคู่มือการใช้ด้วยนะประมาณนี้นะครับ อ่าเป็นยังไงมาดูสิ แถมฟรีคู่มือการใช้งานเคลือบพลาสติกกันน้ำอย่างดีชื่อนายแพทย์รับรองนะครับสแกนดูวิดีโอได้นะครับประมาณนี้นะครับอ่ามาดูนะครับ ของแท้พิมพ์ลงที่หน้ากล่องครับประมาณนี้เก้าอี้มหัศจรรย์นะครับ อ่านี่นะครับ ใช้แบบนี้นะครับแก้ปวดอาการปวดฝ่าเท้าเรา ยื่นบนเก้าอี้มหัศจรรย์แค่ห้าสิบห้าวินาที รอบทำสิบสิบห้ารอบต่อครั้งทำวันละสามสิบห้าครั้งนะครับเก้าอี้มหัศจรรย์นะครับ อ่า นะครับ อืม อืม ใครสนใจก็ กดลิงก์ข้างล่างนะครับอาจารย์จะวางลิงก์ไว้ข้างล่างนะสั่งซื้อได้นะครับเก้าอี้มหัศจรรย์นะครับรับน้ำหนักร้อยกิโลกรัมนู่นนะสำหรับคนอ้วนๆก็ก็สามารถที่จะ นั่งได้ทำได้ใช้กิจกรรมอันนี้ได้นะครับประมาณนี้นะครับ มีสองระดับนะครับปรับได้สองระดับนะครับประมาณนี้นะครับ สิบห้าเซน เก้าอี้มหัศจรรย์รุ่นมาตรฐานสีขาวนะครับ รองรับน้ำหนักได้ ร้อยกิโลโอ้ กิโลนะครับ นะครับอืม ครับ ตามนี้นะ
หากคุณกำลังมีอาการปวดเข่า ปวดหลัง ปวดเอว ปวดคอ ปวดฝ่าเท้า ไมเกรนหมอนรองกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทเราขอแนะนำเก้าอี้มหัศจรรย์หรือแท่นยืดคลายเส้น คืออุปกรณ์ช่วยยืดเหยียดคลายเส้น
เสียงดังนะ เสียงดัง
เอ็นร้อยหวายถูกคิดค้นจาก
เสียงดังเกินไป ขออภัยด้วย โอเคนะครับตามนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับเสียงมันดัง นะครับอ่ะเราก็มาดูเลขของเรานะครับตามนี้นะ ดูเลขของเรานะครับ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจศูนย์กับหนึ่งนะครับศูนย์กับหนึ่งนะครับศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับ หนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับตามนี้นะครับ เราค่อยนำไปใช้นะครับ ใครสนใจสินค้าก็กดลิงก์ข้างล่างนะครับอาจารย์จะวางลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับตามนี้เลยนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับ แคปหน้าจอไว้นะอ่าจดหน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอใครแคปหน้าจอก็ใครแคปไม่เป็นก็จดเอาเฉพาะศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดก็พอนะครับแล้วค่อยไปจับคู่กันทีหลังนะอ่าประมาณนี้นะครับขอขอขอบพระคุณมากๆโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ